พีชที่มันโลนนะคะถือฝนแล้วมันโลน เสียดาย พามาเก็บหมากลูกพีชที่มันโลนถิ่มนะคะ ซิมเบิ่งแล้วคือจังหมักซีดาบ้านเฮาเลย เสียดาย กินคือจังหมักซีดาได้เลย ฮ้อนครับพี่น้องเหงื่อก็ออก เกาหลีบ่กินแต่คนไทยกินเบิดพี่น้องหมากอร่อย หมากอร่อยเอาไปตำแซ่บปะหยัง ไปเก็บขายแล้วได้เนี่ยโลนทีมจ้ะ แซ่บนะคะ แบบนี้แซ่บ โลนเต็มต้นอยู่พุ่นนะ ย่างไปหาน้ำก่อนพี่น้อง จะซิมให้เบิ่งนะคะ ลูกแข็งอันนี้หมากโลนนะคะหมากโลน มันถือฝนแล้วมันก็เลยโลน บ่ได้เอามีดมาล้างซื่อๆล้างเอาฝนออกเบิ่งจะกัดให้เบิ่ง รสชาติคือจังหมักซีดาอีหลีลูกพีชเลยเดี๋ยว มันไก่แบบว่าใกล้จะสุกแล้วแต่มันถือฝนมันโลน กินแทนหมักซีดาได้เลยจ้ะ แต่มันก็บ่ค่อยหวานปานใดแต่มันก็ แซ่บอยู่มีความหอมมีความส้ม ใส่ได้ใส่ได้ แซ่บอยู่ เอาไปจิ้มพริกเกลือได้สบายเลย แซ่บเลยนะ มันเป็นหมากบลูเบอร์รี่บ่พี่น้อง จักเป็นหมากหยังดอก เอาไปจิ้มพริกเกลือได้แซ่บเด้อ ไปหาเก็บก่อนเด้อ